อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านออกมาเตือนสหรัฐและอิสราเอลว่าจะได้รับการตอบโต้อย่างรุนแรงต่อความโหดร้ายที่พวกเขากระทำอย่างแน่นอน ผู้นำสูงสุดของอิหร่านกล่าวระหว่างให้โอวาทกับนักศึกษามหาวิทยาลัย ไอเคอุสนียะในวันนี้ว่าศัตรูทั้งสหรัฐและระบบซาออนิสต์ควรรู้ไว้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงจากสิ่งที่พวกเขาทำต่ออิหร่านและแนวร่วมต่อต้านอย่างแน่นอน เราได้ดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อเตรียมชาติอิหร่านให้สามารถยืนหยัดต่อสู้กับความจ่องหองไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความพร้อมทางทหารอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการดำเนินการทางการเมืองและขอขอบคุณพระเจ้า ที่เจ้าหน้าที่ของเรากำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่คาเมเนอีกล่าวด้วยว่าการเคลื่อนไหวโดยรวมของประชาชนชาวอิหร่านและเจ้าหน้าที่ของประเทศนั้นมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและยุติธรรมในการเผชิญหน้ากับความเย่อหยิ่งของโลกและกลไกทางอาญาที่ควบคุมระเบียบโลกในปัจจุบันโปรดวางใจว่าจะไม่มีการละเลยในเรื่องนี้ และว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้แค้นเท่านั้นแต่ยังเป็นการกระทำที่สมเหตุสมผลซึ่งเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับศาสนาจริยธรรมและชารีอะห์สอดคล้องกับกฎหมายสากลประชาชนอิหร่านและเจ้าหน้าที่ของประเทศจะไม่ลังเลหรือละเลยแนวทางนี้โปรดไว้วางใจผู้นำสูงสุดของอิหร่านยังได้อ้างถึงเหตุการณ์ที่นักศึกษาอิหร่านเข้ายึดสถานทูตเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2522 โดยกล่าวว่าสถานทูตสหรัฐไม่ใช่เพียงแค่สถานที่สำหรับกิจกรรมทางการทูตและข่าวกรองเท่านั้นแต่ยังเป็นสำนักงานใหญ่ที่วางแผนที่จะทำลายการปฏิวัติอิสลามอีกด้วยและยังคุกคามชีวิตอันมีค่าของอิหม่ามผู้ทรงเกียรติสำหรับอิหร่านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคำสอนศาสนาอิสลามการยืนหยัดต่อต้านการกดขี่เป็นหน้าที่การเผชิญหน้ากับความเย่อหยิ่งเป็นหน้าที่ความเย่อหยิ่งนั้นหมายถึงการครอบงำทางเศรษฐกิจการทหารและค่านิยมในวัฒนธรรมรวมถึงการดูหมิ่นประเทศชาติคาเมเนอีกล่าวเสริมด้วยว่าประชาชนอิหร่านได้รับความอับอายมานานหลายปีแล้วดังนั้นพวกเขาจะยังคงต่อสู้ต่อไปอย่างแน่นอน คาเมเนอีได้ย้ำกับนักศึกษาด้วยว่าการต่อสู้เคลื่อนไหวที่มีเหตุผลฉลาดและมีตรรกะของอิหร่านที่สอดคล้องกับหลักการของมนุษยชาติศาสนาอิสลามและระหว่างประเทศจะต้องดำเนินต่อไปการเดินหน้าของอิหร่านนั้นต้องอาศัยความรู้ความคิดเทคโนโลยีและการวางแผน
اینجور نیستش که حرکت دشمن از طرف کسانی که به عنوان نماینده ملت ایران تلاش دارن می‌کنن در مقابله با دشمن فراموش بشه. نه، فراموش نخواهد شد.
ส่วนทางด้านคามาล คาราซี หัวหน้าสภายุทธศาสตร์ด้านนโยบายต่างประเทศของอิหร่าน และที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อัลมายาดีนของเลบานอนว่า อิหร่านอาจจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์เรื่องนิวเคลียร์หากประเทศเผชิญกับภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ ขณะนี้เรามีศักยภาพในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ เราไม่มีปัญหาใดๆกับเรื่องนั้น แต่ในขณะที่คำสั่งห้ามของท่านผู้นำคาเมเนอีเป็นสิ่งเดียวที่ขัดขวางต่อต้านอาวุธทำลายล้างสูง ห้ามผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ทั้งนี้คาเมเนอีออกคำสั่งเมื่อปี 1990 โดยระบุว่าการพัฒนาและการใช้อาวุธนิวเคลียร์นั้นไม่ใช่อิสลาม ส่งผลให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านยังคงไม่ถูกนำไปใช้จนถึงปัจจุบัน คาราซีกล่าวเกี่ยวกับพิสัยการยิงของขีปนาวุธอิหร่านด้วยว่าจนถึงขณะนี้เราได้พิจารณาถึงความอ่อนไหวของชาวตะวันตกโดยเฉพาะยุโรปแล้ว แต่เมื่อพวกเขาไม่พิจารณาถึงความอ่อนไหวของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนของสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ก็ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะพิจารณาถึงความอ่อนไหวของพวกเขาต่อไป ดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่พิสัยการยิงขีปนาวุธของอิหร่านจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการโจมตีฐานทัพทหารในอิหร่านเมื่อเร็วๆนี้ คาราซีกล่าวว่าเราจะตอบสนองในเวลาที่เหมาะสมและในวิธีที่ถูกต้องอย่างแน่นอน และย้ำว่าอิหร่านจะไม่สนใจในเรื่องขยายสงครามไปทั่วทั้งภูมิภาค แต่เราก็พร้อมที่จะทำสงคราม อย่างไรก็ตามการเรียกร้องจากภายในอิหร่านให้ปรับปรุงกฎเกณฑ์นิวเคลียร์มีมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่อิสราเอลยังคงยกระดับสงครามกับอิหร่าน เลบานอน กาซา อิหร่านและอิสราเอลก็ได้ตอบโต้กันไปมาด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ